ณเดชน์นายเดชแล้วก็ดาย่าได้มีโอกาส
เอายังไม่เปลี่ยนอีกเหรอเนี่ย
โอ้ยบ่เปลี่ยนหรอกเขาดังอยู่
อาจจะให้เป็นไดย่าอยู่ตลอดจริงๆฉันไม่ได้เป็นเขาใช้เครื่องตัดหญ้าแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณให้เราทั้งสองนะครับทีมงานหนุ่มคนพิสัยนะครับได้ร่วม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข สิบห้า ธรินพัฒน์ยามูล หรือน้องอาโปนะคะ นาวคลินิกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ เดินทางมาจากจังหวัดลำพูน เมืองลำไยเจ้า
อ่าต่อเลยจ้า
เออ
พี่น้องเอ่ยต้องตาก็ดีใจหลายได้มาพ้นพิงใสเมืองหนองคายนี่ละนา เมืองของนาคีนาคาไหวปูไหวยาชมบังไฟนำกันเด้อ สวัสดีค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข แปดสิบแปด นะคะ ต้องตาจำเริญใจค่ะ ร้านขำขันตำโพนพิสัยเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ปัจจุบันรับราชการครูจ้า
ขอบคุณค่ะ หนีน้ำท่วมมาประกวด ออกข่าวอยู่
จากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปลูกไปหยิบไม้เลยค่ะ บุ้ย
แก้มไข่ไข่อ้วมท่วมมาเยือนแดนงาม สาวจากสารคามผู้ใดกระทามคือสมบูรณ์แท้
หมดเวลาค่ะ
สวัสดีค่ะหมายเลขสี่สิบเจ็ดน้องเบาวิวเมรุมาศปองสูงจากจังหวัดสารคามกูกูกูดีไซน์คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นส่งเข้าประกวดค่ะ
พละศึกษาพะนะ
เอออันส่งผมเนี่ยก็จะพวกกุ๊กกูอีหลีนะสู
นางสาวซิโนแวคสีดกระต่ายบสีดกระต่ายสเลนสนองบัวแบส่งเข้าประกวดโดยวิกกี้โฮเทลอำเภอสังคม คุณปล่อยนอกระบบ นางเอกร้อยระยีราชินีรายวันบ่ายซีสตูดิโอทาบอคุณโอหานคุณโอหานทะเรทาบอ
เอา ว่า
อนามดื่มทิพอารีน้ำฝนหมูยอ หนุ่ยวลุมเงินล้าน สาซอยเสร็จเย็ดนาราน คุณโจกเมคอัพอุดรธานี คุณบีบีเมคอัพกาลสินธุ์แต่งแต่งคนให้เป็นผีแต่งกะหรี่ให้เป็นคน และสปอนเซอร์ท่านสุดท้าย ร้านย้ำบัวแบ กินกะอ้วนบ่กินกะอ้วน กินหน่อยขี้หลาย กินหลายท้องเสีย คนกินตาย คนขายติดคุก ขอบคุณค่ะ
สปอนเซอร์แล้วแหมปะโถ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 
ปาติโท มาประกวดเอาสปอนตัวนี้
อายเขาไหม โอ้โห
จนไฟดับโอ้ย โอ้ หนึ่งนะคะเพื่อร่วมเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ
ค่ะ สาวงามไม่ว่าจะเป็นธิดาบั้งไฟพญานาคหรือว่าเทพีบั้งไฟพญานาคของเรานะคะในปีนี้นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะเราก็จะประชาสัมพันธ์ในส่วนที่
ค่ะ
จะสนับสนุนยังไงจะได้เป็นขวัญใจ มหาชน
ค่ะเรามีนะสแกน
เราจะ
คิว อาร์ นะครับเป็นการซื้อมาลัยออนไลน์นะคะ
ค่ะ
นะสาวงามท่านไหนที่ได้รางวัลจากมาลัยออนไลน์มากที่สุดค่ะจะได้รับตำแหน่งขวัญใจมหาชน
ค่ะ
นะคะซึ่งจะมีเงินรางวัลถ้วยพญานาค
ใช่แล้ว
นะแห่งศรัทธาไปครอบครองนะคะเพราะฉะนั้นสาวงามท่านใดในหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดท่านจะได้ตำแหน่งนี้ต้องนะนี่ค่ะโต๊ะขวามือดิฉันเลยค่ะซื้อมาลัยออนไลน์นะยิง
ค่ะ
คิว อาร์ Code นะ
แป๊บเดียว
เข้า เข้าเลย
ค่ะ
ส่งถึงนางงามเลยหมายเลขไหนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะทุกวันนี้สแกน
ค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็จะ
คิว อาร์
ใช่
คะแนนถึงนางงามทันทีนะคะ
ค่ะเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
เราจะงด
หมายเลข
ลุ้นกันนะคะ
หมายเลข คุณผู้ชมคะ
ทำไมคะ
สื่อเรื่องหวัดสิมานี่
ฮะ
หมายเลขเจ็ดสิบหกค่ะ
น้อง น้องกมลชนกบูรณพานิชค่ะ
ค่ะเธอคือเทพีพญานาคโลกคนที่สิบค่ะส่วนรองอันดับหนึ่งค่ะเธอคือหมายเลขห้าสิบค่ะ นะ มงกุฎพญานาคสั่งทำนะคะปีนี้
สาวยโสธร
ไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะ
สาวยโสธรนะ
เออ
สาวยโสธร
ท่านให้ท่านมอบสายสะพายและมงกุฎนะคะแล้วค่อยมอบถ้วยเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ สายสะพายและมงกุฎก่อนนะคะ ค่ะสายสะพายเสร็จแล้วมงกุฎนะคะ
ยโสธรและกำแพงเพชรนะคะ
ภูมิช่วยช่วยนะท่านนายกด้วยนะคะ ค่ะ นะสาวงามย่อลงนิดนึงค่ะเดี๋ยวให้ท่านนะภริยาท่านนายกมอบมงกุฎค่ะ ท่านจับค้างไว้ถ่ายรูปก่อนนะคะโอเคค่ะช่างภาพ
ค่ะ
จับภาพเลยค่ะ ค้างไว้สักครู่หนึ่งค่ะ
น้องกมลชนก
สุดยอดค่ะยินดีด้วยค่ะกับน้องกมลชนกนะคะ
ค่ะ บูรณพานิชคนจังหวัดยโสธ
ค่ะ สาวยโสธรค่ะหมายเลขเจ็ดสิบหกค่ะ
ร ค่ะ และรองชนะเลิศของเรานั้นนะคะ
หมายเลขห้าสิบนะคะน้อง
เป็นสาวกำแพงเพชรนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะเดินทางมาไกลน้องน้ำมนต์การดาภักดีดำรงน้องภูมิใจนะคะ
โอ้โห ใช่ ค่ะเรียนเชิญ ท่านรองปรวี อมตสกุลด้วยนะคะที่จะมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศค่ะ
ค่ะยินดีกับน้องออนค่ะนะสาวยโสธรนะคะ เธอคือเทพี บั้งไฟพญานาคโลกนะคะ คนที่สิบของ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ
คงคงระยะเวลาที่ต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ มงกุฎที่ทำมาปีนี้เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ
ใช่ค่ะสวยมากเลย
ไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะ ถือว่าเป็นความศักดิ์และยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะ
ของบั้งไฟพญานาคโลกอำเภอโพนพิสัยค่ะนะเป็นเวทีที่มีเฉพาะที่นี่ที่ทำขึ้นขอบพระคุณท่านนายกและก็ท่านรอง
หมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสองค่ะ พี่แพนเค้กจะอ่านสองรอบนะคะ หมายเลขสองค่ะคำถาม คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับลักษณะสีขององค์พญานาคที่แตกต่างกันออกไป อีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับลักษณะสีขององค์พญานาคที่แตกต่างกันออกไปเชิญค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเราต้อง understanding คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะว่า วิถีชีวิต ความเชื่อความศรัทธานั้นมีความแตกต่างและหลากหลาย ตระกูลขององค์พญานาคก็เช่นกันค่ะ พญานาคนั้นมีทั้งหมด สี่ ตระกูล ตระกูลแรกนั่นคือตระกูลวิรุณปักษ์พญานาคสีทอง ตระกูลที่สองนั่นคือตระกูลเอราปะทะพญานาคสีเขียว ตระกูลที่สามนั่นคือฉัพพยาปุตตะพญานาคสีรุ้ง และตระกูลสุดท้ายนี่คือกันหาโคตมะพญานาคสีดำ ความแตกต่างขององค์พญานาคก็เกิดขึ้นได้ แต่สิ่งที่เหมือนกันนั่นคือคุณงามความดี ที่พญานาคนั้นได้สร้างปริศนาธรรม เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของบั้งไฟพญานาค และแบงค์คิดว่า there are not true or false the difference is up you are believe in ไม่มีสิ่งใดผิดหรือถูกความเชื่อความศรัทธาแล้วแต่บุคคล believe in พลังแห่งศรัทธาขอบคุณค่ะ
Thank you หมายเลขต่อไปค่ะ